ฟังอุบลผู้ชายพอปัวฉลาดหน่อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาติ เอาหลายดอกเอาคานี่คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ พ่อให้หูจักคือเสียเนาะแม่เนาะ อ๋อ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องขวบ ห้อยฝนที่บ่ตกห้ำชะตินอบัดนี้เนาะ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องขวบอย่าลืมความผิดปอสั่งเด้อละนางเด้อละแฟน ถ้าฟังเสียงฟ้าห้องส่งเสียงตึงพุ่นตึงพี่พี่หมอลำที่หอดนอง ที่ลงห้อง แม่ ส่งเสียงที่ลงห้อง แม่ส่งเสียงเด้อละนางเด้อละแฟนเด้อละแม่ โอ้โอ้ นี่เนาะ ครับขอบคุณนะแม่เด้อ บ้านเฮาเอิญบักท่าน ภาษาไทยเอิญพุทธา บ้านนี้ฟังอุบลผู้ยิ่งครับแบบแม่สวีวันดำเนินครับพี่น้องครับหาฟังยาก ขอบคุณเด้อพ่อเด้อ เอิ้นหาฟ้าหาฝนคือเขานี่แหละครับลำอุบล โอ้ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงถามเขาพึ่งไปเสียงใหม่ ตกมาออดห้องไผ่ฟ้าเป็นสีคึมคึมว่าใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน โอ้ยละนาม ให้ก่อนแม่ ครับ ครับผม อ้าวฮอดใส่ละบัวละ เออนี่ละพ่อแม่เอ้ย เมียสยนไก่ไปแล้วเพื่อสภาบัดมาต่อผลตกลงจากจากจนใบหญ้ากระปงมาพวกเสาหน้ากะเตรียมไว้ถึงไถกับข้าพันเสียกไว้สิไถดันว่าหดหน้าฟังเสียงจากคนเก่าสวยหอนมืออื่นพ่อก็จำบอกลูกบ้านเสียพระเลี้ยงเจ้าผู้ตานี่เขาเอิ่นล่ำอุบลออกจากอุบลไปทางสุรินทร์บัดนี้เมีย